สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์ม สิบเก้า นะครับ ก็วันนี้ครับผมมาอยู่กับรถพ่วงข้อเกษตรนะครับผมอ่านะครับ ก็คันนี้เป็นรถช่างพลนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาขับรับจ้างนะครับผมวันนี้อ่านะครับ เดี๋ยวงานของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขนขี้ไก่นะครับวันนี้นะฮะ อ่าขนขี้ไก่ไปลงที่สวนยางนะครับผมให้ลูกค้านะครับ อ่ะก็คันนี้เป็นรถอ่านานแล้วนะคันนี้นะครับผมก็ ใครไม่รู้นะส่งมาให้ผมเล่นนะผมก็ลืมแล้วนะครับผมก็ใครที่เป็นเจ้าของก็ อ่าคอมเมนต์มาบอกด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผมนะ นะครับแต่ว่าคนทำก็เป็นช่างพลนะครับผมเป็นลุงพลนี่แหละนะนี่เลย อ่านะครับผม เป็นสามหกศูนย์นะครับผมคอกเกษตรแต่งสวยนะครับคันนี้ แต่งสวยมากครับผมนี่ มีเอ่อสติกเกอร์ตรงกระจกด้วยนะฮะ นี่ครับ อู้สวยงามครับผมคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นขี้ไก่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาไป รับขี้ไก่อยู่ตรง โรงงานนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นที่เดิมที่เราเคยมารับ นะครับแล้วก็เอามาลงที่สวนยางนะครับผมให้ลูกค้ากัน อ่านะครับผมประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป เริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับผม อ่านะฮะ นี่เลยครับผมนี่เลย ไปกันเลยครับผม ไปทางไหนนี่ เลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวซ้าย โอ้เสียงท่อแบบแน่นมากครับคันนี้ อ่าเลี้ยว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 เอาลุงรีบข้ามถนนลุง เฮ้ยเดินช้าจัดเลยอ่ะไม่ดูรถใหญ่เลย นี่หัวเด้งด้วยคันนี้ แต่ว่าไม่มีไฟวิ่งครับ อ่าเปิดประตูหน่อยครับแล้วก็เราจะไปออกทางด้านหลังนะครับ วิ่งทางลัดอย่างเดียวถนนดีๆไม่ไป <laughs> นะครับผมชอบแบบถนนโหดๆเละๆอ่านะครับ ใน โอ้ยหล่อจัดเลยครับผมคันนี้ ข้อเกษตรนะไม่ได้เล่นข้อเกษตรรถพ่วงข้อเกษตรนานแล้วนะครับ นี่ก็ โอ้ไม่ได้เล่นนานประมาณเป็นปีแล้วนะครับผม เหมือนเหมือนแบบว่าแบบถูกลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลับมาเล่นหน่อยละกันนะครับผม นี่ ยังเร้าเหมือนเดิม ยังหล่อเหมือนเดิมครับผม นี่ซิ่งครับผมซิ่ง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  อ่า อู้ขับดีมากคันนี้ แรงมากเลยนะครับ ขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่อยู่ไหนเอ่ย อันนี้เราน่าจะไปลอดตรงตาชั่งไม่ได้นะผมว่า หรือว่ารอดได้วะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าครับเพื่อความชัวร์มันมันเข้าได้สองฝั่ง นะครับ โอ้ประตูนี้เขาห้ามผ่านหรือยังไงนี่ ทำไมมันปิดอ๋อเปิดได้อยู่ ต้องลงมาเปิดเองด้วย อ่าโอเค มาแล้วมาแล้วนะครับผม มีรถตัก ขับรถตักตักขึ้นไหวไหมนี่ นะครับ <laughs> โอ้รถตักไม่น่าไหวนะผมว่านะ ไซโลไซโลดีกว่า นี่วิ่งไซโลดีกว่า มันขึ้นถอยยากแท้ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองเอารถตักตักดูก่อนมัน มันจะตักได้ไวแค่ไหน โอ้ยรถตักก็คันเล็กครับผม อ่ายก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 แขนอย่าบอกนะว่าแขนยกสุดได้แค่นี้ เดี๋ยวมาดูว่ารถตักมันตักถึงไหม แขนมันถึงกระบะดำไหม เอ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะ เฮ้ยยะ โอ้ยโอ้ยชนชนชน <laughs> โอ้โหนี่มันแบบพอดีเลยนะเนี่ย พอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับผม นี่เห็นไหม พอดีครับผมพอดีแต่ว่า เราจะตักเสร็จตอนไหนก่อน นะฮะ <laughs> เออเราจะขึ้นขี้ไก่เสร็จตอนไหนก่อนนี่ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่น่าจะตักทั้งวันนะครับผมหรือไม่ก็ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ โอ้รถตักนี่น่าจะเป็นคันที่ดีที่สุดในลานแล้วนะผมว่า โอ้ เบรกก็ไม่อยู่ โอ้พังหมดแล้วรถเรา อืม เอาเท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  เอ้ย พังหมดรถดำรถสิบล้อรถพ่วง อ่าไปกันนะครับ ลุยกันต่อ ไปเทเลย ดีนะแขนมันถึงอยู่นะครับ โอ้แต่ว่า ผมว่าน่าจะไม่เสร็จง่ายนะผมว่าเดี๋ยวเอาไซโลโหลดดีกว่า นะครับผม ไซโลดีกว่าไซโลดีกว่านะครับผม อ่ะ เชฟไซโลไซโล เฮ้ยมันมันมีดินให้เราโหลดด้วยเหรอหรือว่ายังไงนี่ อะไรวะ อ๋อมันไม่ใช่ดินนี่มันเป็นอะไรไม่รู้นี่ ดำๆนี่ นี่ครับ ไหนขี้ไก่ขี้ไก่เราจะโหลดขี้ไก่ โอเค เต็มแล้วนะครับผม นี่มันใส่ไม่เต็มอ่ะ ตอนลูกมันใส่ได้ใส่ได้น้อยนะครับ เอาแล้ว โอ้ยใส่โลก็แบบ พื้นที่ก็เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอลูกมาจอดก่อน เดี๋ยวเอาตัวแม่ไปโหลดต่อครับผม อ่าโอเค จะได้ครึ่งคันนะครับ นี่ตามเลทตามเลทเออ ตามเลทนะครับผม เลทเยอะก็ใส่ให้เต็มนะเลทน้อยก็เอาไว้ครึ่งคันก็พอแล้ว ออกตรงนี้ได้ไหมนี่ รอดได้ไหมนี่ทุกคน <laughs> โอ้ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่มันสร้างมาเพื่อรถเราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย อือหืออือหือโอ้ไม่ได้ไม่ได้ติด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  นะมันมันมีอะไรติดอยู่นั่นแหละนะ ไปไม่ได้แล้วไป เดี๋ยวไปส่งที่สวนยางครับผม ขี้ไก่พร้อมแล้วครับผมนี่ เลนนี้หมื่นหนึ่งนะนี่สองพ่วงครับ จัดให้ครับผม อ่าไปกันต่อครับ ไปทางไหนดีนี่ โอ้หลุดหลุดหลุด โอ้รถกระแรงโพด รถหนักนะครับผมรถหนักจัดเลย นะครับ อ๋ออ๋อคนคนคน อือเรียบร้อย นี่เดี๋ยวขับรถไปที่สวนยางก่อนอันนี้นี่นี่นี่สวนยางอยู่นี่ ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ อ่าเลี้ยวไปก่อน อันนี้ทางก็จะแคบหน่อยนะครับ นี่สวนยางพาราครับ สวนยางพาราของใครก็ไม่รู้เนี่ยของลูกค้าเรานี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราเทตรงนี้ครับผมตรงแหว่งๆนี่แหละ เดี๋ยวเราถอยเทเลย นี่ เออถอยเอวอ่อนนี่ไม่อยากจะเลี้ยวให้เลย พอเราอยากจะถอยตรงๆนี่พับเอาพับเอานะ นะฮะ เดี๋ยวไปเทด้านในหน่อย เข้าไปลึกๆหน่อยครับผม ชึบอ่าฮะโอเค จืบจืบจืบ อ่ะดำเลยแล้วกันนะครับผม ทางเข้าไม่มีนะก็มีแต่แบบป่าหญ้านะครับ รกนิดนึงนะ นะครับ อ๋อเทเสร็จแล้วเหรอ ขี้ไก่แค่นี้น่าจะใส่ น่าจะใส่หมดอยู่นะครับ นี่ครับผมดู ดูสวนยางดูโอ้โห <laughs> สวนยางแบบใด นะครับผม อันนี้อะไรนี่ คืออะไรวะเนี่ย ก้อนกลมๆนี่ อ่ะโอเค ก็น่าจะเทเสร็จแล้วนะครับผม ปิดจ็อบ ปิดจ็อบนะครับผม ปิดจ็อบงานขี้ไก่ครับวันนี้คอกเกษตร รอเท่ แล้วอะไรนี่ ตัวลำโพงลูกเรามันหันไปไหนนี่ เออ จะหันไปไหนนี่ ไอเราก็หันรอมันอยู่ <laughs> แล้วมันก็หันหนี เออว่ะ เออเนี่ยต่อพ่วงเนี่ย ไหนวะ เออให้ต่อก็ไม่อยากจะต่อนะนี่ อ่ะปิดจ็อบสำหรับวันนี้ครับผมก็งานวิ่งขี้ไก่นะครับผมหนึ่งพ่วงนะฮะ นี่ครับผมก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเรา ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ